อย่าซื้อผิดกล้อง 4 แบบยอดฮิต รู้ให้จริงก่อนเสียเงิน <laughs> หายไปนานเป็นกังวลว่าเดี๋ยวจะมีคนคิดถึง ใครจะคิดถึง เอาล่ะ ก็เป็นเรื่องของกล้องแหละที่หลายคนก็คงยังถามเฟื่องอยู่นะคะ อุ้ยกล้องตัวไหนดีคะ แล้วคำถามเนี่ยสารเพเหรัตมากๆ มันพูดอะไรนะ สารพันเห เอาเป็นว่าคำถามมาเยอะมากๆนะคะว่า อุ๊ยเล่นกล้องยังไงอะไรยังไง เพราะฉะนั้นจะบอกวิธีง่ายๆ ในการเลือกกล้องสักตัวหนึ่งว่าจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนซื้อกล้องนะคะ เฟื่องมีคำถามที่อยากจะให้ถามตัวเองสักประมาณ 3-4 ข้อ คือ 1 เราอยากได้กล้องมาเพื่อทำอะไร 2 ไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบไหนชอบถ่ายอะไรไปถ่ายเซลฟี่ถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่ายอาหาร ถ่ายโอปป้าถ่ายภาพเคลื่อนไหวอะไรก็ว่ากันไปตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้นะคะ ตั้งงบประมาณสำหรับการเล่นกล้องไว้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่ากล้องก็มีหลายประเภทหลายแบบหลายสารพัดสารเพให้เลือกกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอบคำถามเหล่านี้เรา list มา scope มันก็จะค่อยๆแคบลงว่าอุ๊ยกล้องแบบไหนที่จะเหมาะกับเรา นี่ขั้นตอนแรกครับ ทีนี้กล้องก็แบ่งออกเป็นประมาณ 4 แบบใหญ่ๆ เฟื่องจะไม่พูดถึงกล้อง DSLR นะคะ อันนี้จะพูดถึงกล้องที่แบบเป็น user เป็นคนปกติใช้งานได้ง่ายๆ เข้าใจง่าย ก็จะมีกล้อง compact อันนี้ก็คือเป็นกล้องที่เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้นะคะ เป็นกล้องดิจิตอลปกติที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละ ถ่ายได้ถ่ายง่าย ถ่ายไปเลย ซึ่งกล้องนี้ก็จะแบ่งเป็นแบบหลายสเปคอีก ราคาถูกหน่อยน้อยๆ หลักพันก็มีนะคะ แล้วก็เป็นหมื่นหรือว่า high-end หน่อย แต่ว่างบประมาณก็แปรผันตามคุณภาพนะคะ ข้อเสียของกล้อง compact ก็คือรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะออกมาบ่อยหน่อย ก็อาจจะเป็นปีต่อปีกล้องที่เราถืออาจจะเสี่ยงต่อการตกรุ่นได้ง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าเหมาะกับใครก็คือเหมาะกับคนที่ไม่ได้มีความรู้แล้วก็อยากได้กล้องตัวเล็กๆพกไปแล้วก็ถ่ายได้ แต่ก็ต้องดูเจาะลึกไปอีกแหละ แต่ละค่ายก็มีอีกเยอะเลย ประเภทที่ 2 กล้อง mirrorless อุ้ย อันนี้แหละกล้องฮิตวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือเป็นกล้องประเภทดิจิตอลที่เปลี่ยนเลนส์ได้ แต่ไม่มีกระจก มันก็เหมือนเป็นการย่อกล้องโปร DSLR เนี่ยนะคะ เข้ามาอยู่ในมือของ user ง่ายขึ้น กล้อง mirrorless นะคะ ก็ข้อที่ดีก็คือ 1 หน้าตาเขาน่ารักส่วนใหญ่ก็จะแบบออกแบบมาแบบเฮ้ยดูเป็นแบบสาวถือกล้องอะไรเงี้ยถ้าเทียบกับกล้อง compact ที่อาจจะดูแบบเฮ้ยธรรมดาแบบเฮ้ยทัวร์จีนมาลงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะดูแบบเป็น prop สำหรับการถ่ายได้แต่ละยี่ห้อก็อาจจะมีแบบแตกต่างกันไปอย่างหลายคนชอบ body Olympus หลายคนชอบ body Fuji หรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ ก็จะมีแบบความวินเทจดูแบบเก๋อะไรอย่างงี้ แต่ข้อเสียก็คือเนื่องจากมันเป็นกล้องแบบเปลี่ยนเลนส์ได้นะคะ ถ้าไปเปรียบเทียบกับแบบกล้อง compact high end บางรุ่นอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่ยอมเปลี่ยนเลนส์กล้อง mirrorless ของเราก็อาจจะแบบได้คุณภาพไม่เต็ม max ของเขาเป็นต้น แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องแล้วแต่ยี่ห้อกันไปอีกอะเมื่อถ้าคุณได้ลองเปลี่ยนเลนส์ไปแล้วเนี่ย คุณอาจจะถอยกลับมายากซะหน่อย ตอนแรกเฟื่องก็เริ่มมาจับกล้อง mirrorless เนี่ยก็ ไม่ได้เปลี่ยนเลนส์ก็รู้สึกว่าก็โอเคใช้ได้ก็โอเค เปลี่ยนเลนส์ปุ๊บแบบ เฮ้ย แล้วเลนส์แต่ละตัวมันแบบแพงไง ก็ต้องเก็บเงินไง คือตอนแรกกะแบบ compact ตัวเดียวจบแล้วไม่บานปลายแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ว่ากันตามนั้น แต่ก็สนุกดีนะ ประเภทที่ 3 อันนี้คือกล้องฟรุ้งฟริ้งนะคะ หลายคนมาบอกว่าพี่เฟื่องคะรีวิว Casio รีวิว ZR blah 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 ให้หน่อย มันจะเป็นกล้องที่แบบสวยกล้องประเภทนี้สำหรับคนชอบเซลฟี่อย่างเต็มที่เลย บอกว่ายังไงก็สวยแน่นอนผ่านกล้องนี้ ไม่ว่าจะเป็นการปรับผิวขาวอมชมพูนะคะ หรือว่าตาโตแบ๊วปรับหน้าเรียวส่องไงก็สวยขาวแบบเน็ตไอดอลอะเน็ตไอดอลมากๆ แต่ว่ากล้องประเภทนี้เนี่ยถ้าจะไปถ่ายอย่างอื่นเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างไม่เหมาะเท่าไหร่ เพราะเขาออกแบบมาเพื่อสาวเซลฟี่โดยเฉพาะ แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้ภาพมันจะค่อนข้างดูชัดแล้วแหละว่ากล้องนี้มาจากกล้องฟรุ้งฟริ้งแต่ว่าถ้าเราไม่มายไม่แคร์ก็ไม่เป็นไรก็แบบเฮ้ยสวยอะส่องปุ๊บก็สวยแล้วยังไม่ต้องกดชัตเตอร์ก็โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกล้องฟรุ้งฟริ้งเนี่ยค่อนข้าง ราคาสูงนะคะ ตอนนี้ก็ปรับลงมาแล้วแหละ เพราะมันก็เริ่มมี mirrorless มาตีตลาดก็ปังปังปังก็ราคาตกลงมานิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็ยังค่อนข้างแพง ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เน้นเซลฟี่จ๋าขนาดนั้นไม่ได้มีความจำเป็น ไม่ได้แบบว่าอยากจะหน้าสวยอะไรอย่างนี้ ก็ซื้อกล้องเฟื่องก็แนะนำเป็นตัวอื่นอาจจะแบบคุ้มกว่า อันนี้มุมมองของเฟื่องนะคะ แล้วก็แอบแทรกหลายคนมาถามว่าเฮ้ยพี่เฟื่องคะฟูจิเนี่ยมันเป็นกล้องทำไมปรับโหมดฟรุ้งฟริ้งไม่ได้ พี่เฟื่องบอกว่ามันแบบจะชมพูมากใช่ไหมคะเขาก็จะบอกว่าฟูจิเนี่ยถ่ายสวยถ่ายคนสวยจริงๆ แต่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะไม่เหมือนกล้องฟรุ้งฟริ้งอะมันจะแบบชมพูกว่ากล้องปกติกล้องมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันจะไม่ได้แบบเป็นระดับแบบฟริ้งจากหน้าแบบคล้ำหมองคล้ำมีรอยกระใต้ตาแล้วแบบอยู่ดีจะแบบสวยขึ้นมาเป็นพิมพ์ท้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ ประเภทที่ 4 นี่คือกล้อง Action Camera นะคะ ก็เป็นกล้องแบบพวก GoPro Yi Camera Sony Action Cam Nikon Mission K360 อันนี้ยังไม่เข้าแต่ว่าใกล้จะเข้าก็เป็นกล้องแบบขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะกับคนที่ชอบไปผจญภัย Adventure บุกน้ำลุยเขาลุยปะการังนี่เริ่มจะ tie-in ให้บริษัทประกันชีวิตหรือเปล่า ไม่ใช่ เอาเป็นว่าคนที่ชอบไลฟ์สไตล์แบบบุกบั่นนะคะ เพราะว่ากล้องประเภทนี้เนี่ยเขาออกแบบมาให้เล็กพกง่ายแล้วก็พร้อมลุยนะคะ แต่ว่าถ้าจะเอาไปดำน้ำเนี่ยก็ต้องใส่ housing อยู่ดีนะ ก็คือเหมือนเป็นเคสไว้ให้เขาดำบุ้ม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 ลงไปได้ แบบนั้นแล้วก็เก็บภาพได้มุมกว้างนะคะ จะไปติดหัวมอเตอร์ไซค์ไปเอาไปส่องแบบเซลฟี่ดำใต้น้ำอะไรเงี้ยก็ทำได้เหมือนกัน อันนี้เป็น กล้องแบบ Action Cam สรุปมี 4 แบบเอาใหม่ไม่นับ DSLR นี่เป็นกล้องสำหรับ user นะคะ แบบแรกก็คือกล้อง compact เป็นกล้องที่ เข้าใจง่ายไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนเลนส์ไม่ได้ แต่ว่าอาจจะตกรุ่นบ่อย แต่ว่าถ่ายง่ายสุดอะไรอย่างนี้ ประเภทที่ 2 กล้อง mirrorless อันนี้ถ้าจะให้แนะนำตอนนี้ก็คงเป็นกล้องประเภทนี้แหละค่ะ เพราะว่าฮิตกันเหลือเกิน แล้วก็ตลาดกำลังแข่งขันกันสูงนะคะ ผลประโยชน์ก็ตกอยู่กับผู้บริโภคอย่างเราๆ เพราะว่าเขาก็จะแข่งงัดฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นี้แล้วก็ตั้งราคาให้มันแบบสูสีคู่คี่กันมีเคสมีอะไรแบบ เวลาตลาดมันบูมอะทุกคนมันก็มีตัวเลือกมากขึ้นประมาณนี้ ประเภทที่ 3 กล้องฟรุ้งฟริ้งถ้าใครอยากเป็นเน็ตไอดอลสวยไปเลยนะคะ ก็ใช้กล้องฟรุ้งฟริ้งก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากซื้อกล้องให้คุ้มเนี่ย ไปถ่ายอย่างอื่นด้วยชอบถ่ายวิวถ่ายอาหาร กล้องฟรุ้งฟริ้งไม่ตอบโจทย์นะจ๊ะ เพราะว่าเขาแบบเน้นสาวให้สวย เทรนด์มันเริ่ม drop down แล้ว เทรนด์เดี๋ยวนี้มันต้องแบบหน้าธรรมชาติ สวยธรรมชาติ แล้วก็ประเภทสุดท้ายก็คือกล้อง Action Cam นะคะ ก็ใครชอบไปลุยดูไลฟ์สไตล์แล้วเราสมบุกสมบันเนาะเราไปเที่ยวบ่อยแบบอยากจะถ่ายภาพกว้างๆถ่ายวิดีโอแบบโลดโผน adventure อะไรอย่างนี้หรือไปดำน้ำก็ซื้อมาก็อาจจะคุ้มนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ หลายคนสงสัยมาว่า เฮ้ย เฟื่องแบบเป็นพรีเซนเตอร์โซนี่หรือเปล่า โอเค รีวิวโซนี่เยอะ เพราะว่ากล้องตัวแรกที่เริ่มหันมาจับตอนที่แบบเฮ้ยเริ่มมาศึกษาเนี่ย ก็คือเป็น Sony RX 100 Mark III ถ้าย้อนไปดูคลิป YouTube อันแรกของเพื่อนมันก็เป็นอันนั้นแหละ ก็เอามาปุ๊บเฮ้ยใช้แล้วมันก็ ค่อนข้างถูกใจก็เลยเหมือนขยับมาเรื่อยๆ แล้วคนในแวดวงส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนที่ใช้โซนี่แต่ว่ากล้องยี่ห้ออื่นๆก็เห็นคนใช้เยอะแบบอย่างฟูจิอย่างอะไรเงี้ย คือเราก็ชอบนะ แต่ว่าเราไม่ได้แบบมีเป็นส่วนตัวอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลยแบบไม่ได้มีเวลามานั่งเจาะลึกแล้วก็ถ่ายจากความรู้สึกความสัมผัสของเราว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าถ้ากล้องไหนยี่ห้อไหนเนี่ยอยากจะให้เฟื่องแบบเอามาลองเล่นเอามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะ ไม่ได้แบบเฮ้ยฉันผูกติดกับโซนี่ฉันจะอวยแต่โซนี่ได้รับการจ่ายเงินจากโซนี่หรือเปล่า ไม่ได้รับนะคะ คือเป็นคนที่มีอะไรใช้งานแล้วมันเกิดความรู้สึกอย่างไรก็คือบอกจริงๆ ไม่ได้แบบ เฮ้ย make อะอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นคนแบบต้องอินถึงจะพูด แต่อินแล้วก็จะพูดไม่หยุดเลย เป็นแบบ loyal customer เป็นคนแบบจริงจังจริงใจกับ product ที่มันดีอะไรดีเราก็เชียร์ เหมือนเรื่อง สตาร์ทอัพเงี้ยก็เชียร์ใหญ่เลย นั่นแหละค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วย นะ คลิปหน้ามาจะได้มีอีเมลเด้งไปเตือนบอกว่า มีคนมาพูดเจ้าให้ฟังอีกแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย คือต้องบอกก่อนว่าเฟื่องก็เป็นเหมือนทุกคนนั่นแหละ ก็คืออย่างที่บอกมาเรื่อยๆว่าไม่ได้เก่ง ไม่ได้แบบ เฮ้ย ฉันเป็นกูรูด้านกล้องอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าก็ ศึกษาประมาณนึงแล้วก็ทำงานทำข่าวทำรายการเกี่ยวกับไอทีก็เลยแบบได้รู้จักได้ลองจับได้อะไรอย่างนี้กันมาบ้างสำหรับใครที่เคยเจอกันแต่ใน YouTube จริงๆแล้วเนี่ยเฟื่องทำงานอยู่ที่ไทยรัฐทีวีด้วยนะคะอ่านข่าวเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลทุกเช้าเลยเปิดมาเจอกันได้แล้วก็เขียนคอลัมน์ให้กับไทยรัฐออนไลน์คนดังนั่งเขียนก็เขียนไว้ทุกสัปดาห์ปล่อยทุกวันพฤหัสนะคะวันนี้ก็เลยจะเอาคอนเทนต์ที่เคยเขียนมาแล้วเนี่ยมา rerun เป็นเวอร์ชันวิดีโอ จะได้เป็นการตอบคำถามหลายๆคนเปล่าหรอกวันนี้ผมสวยนะคะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยเสียดายเลยหาเรื่องอัดคลิป <laughs>